เออพูดถึงรีสอร์ทนะที่มึงเล่าอันนี้เรื่องปีใหม่ไม่ใช่ละเป็นเรื่องรีสอร์ทละ ไอ้ที่แบบไปบ้านพักใช่ปะกูเคยไปบ้านพักหลังหนึ่งเว้ยที่ไปเที่ยวทะเลแต่ก่อนไปเที่ยวทะเลบ่อย
อ่า
ไม่บ่อยอ่ะก็ในชีวิตนี้กูไปเที่ยวเลย5
อืม
ครั้งแล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งกูจำไม่ได้ว่าอายุเท่าไหร่อ่ะเคยไปนั่งเคยไปนอนอยู่บ้านพักตากอากาศตอนนั้นใกล้ปีใหม่เริ่มลงกันมันเป็นแนวแนวรีสอร์ทแบบเขาเรียกอะไร
อืม
วินเทจเหรอ เอ้ยไม่ดิแบบ ป่าไม้อ่ะคือแบบคือป่าไม้อ่ะแบบอีกหน่อยคือต้นไม้ไม่จะมาทำให้พวกกูหลงอยู่ในป่าแล้วกลายเป็นต้นไม้กินคนอะไรอย่างนั้นเลย
อะไรวะ โฮมสเตย์โฮมสเตย์
คือแบบอย่างนั้นเลยแบบมึงจะทึบไปไหนอ่ะคือแบบ <laughs> แล้วพ่อกูก็เลยเลือกรีสอร์ทซะดีเลยคือแบบเหมือนหาที่ไม่เจอแล้วก็เลยเข้าที่นั่นเลยอะ
อ่า เออเหมือนเบื่อเดินเขาเดินไปฉี่ในป่าใช่ไหมเอ้าเห็นรีสอร์ท
เออ เออเอออารมณ์ประมาณแบบแม่งเหมือนเป็นดินแดนลับแลเลยเว้ยไอ้เหี้ยพูดจุดกูตกใจเมื่อกี้ <laughs> กูตกใจพูดจุด เออแบบมันเหมือนแบบอาจินตนาการแบบเรากำลังขับรถไปแบบขับไปวงกลมมาแล้วอยู่ดีวงคันที่สามอ่ะอยู่ดีแม่งมีสถานที่มันผุดขึ้นมาไอ้เหี้ยดินแดนลับแลเหมือนทองคำอ่ะ เออ แอตแลนติสอยู่ที่ไทยนะ
<laughs>
เออกู
ใช่ไหมแอตแลนติสอยู่ในจังหวัดมุกดาหาร
เออเมืองโบราณเนี่ย
อ่า
ข้างนอกดูเป็นแบบแปลกตกแต่งด้วยป่าไม้อ่ะเออก็ตกแต่งด้วยป่าไม้ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือเปล่านะ
อ่า
<laughs> แต่มาตกแต่งด้วยป่าไม้อ่ะ
อ่า
<laughs> มันดูรกอ่ะมันดูรกเป็นป่าไม้อ่ะแล้วเข้าไปก็เป็นแบบ เข้าไปเหมือนบ้านบ้านแบบบ้านต่างต่างจังหวัดอ่ะ มันเล็กมากเว้ยแล้วกูต้องนอนแบบบ้านเช่าสามบ้านเหมือนมึงเลย แต่ว่าราคามันถูกไงเพราะว่าคนคนแบ่งบ้านเราสองคนอ่ะมี
อ่า
พ่อนอนกับแม่ แล้วก็น้อง กูนอนกับพี่
อ่า
แล้วคนนึงก็เป็นยายนอนกับเพื่อนบ้านมั้งจำไม่ได้ เออแล้วกูอะกูนอนกับพี่ใช่ป่ะ แล้วแบบของในของข้างในแบบรีในบ้านพักอะ แม่งจะมีอยู่อย่างหนึ่งอะไอ้กูจำไม่ได้เลยกูจำได้อย่างหนึ่งว่าแม่งมีกะลาอยู่เว้ยกะลาตรงหัวนอนอะ
อืม
get ไหมแบบหัวนอนแล้วมึงมีแบบเหมือนมีกะลาที่แบบอยู่ดีแม่งจะไปเปิดประตูมิติไปถึงโลกนรกอะไรทุกอย่างหนึ่งอะแบบกะลาอย่างนั้นเลยอะแบบกะลาพ่อมึงอะแบบมีรอยมือด้วยอะกูแบบไอ้เชี่ยแม่ง
อ่า เออ
<laughs> ดินแดนลับแลอะมึงมาจากดินแดนลับแลใช่ไหมอะ เออแล้วแบบ มันก็มีความหลอนของกะลานี่เว้ย
เออ
เออความหลอน <laughs> มันเสือกมีจริงด้วย กูก็นอนกับพี่ไปใช่ปะ กูไม่รู้เหตุการณ์เลยเพราะตอนนั้นง่วงมากแต่พี่มาเล่าให้ฟังตอนเช้า
อืม
ว่า เขาอะได้ยินเสียงกลางคืนเป็นแบบ2 ชั่วโมงครั้ง2 ชั่วโมงครั้งตลอดเลย
อ่า
และเสียงอะดังมาจากหลังกะลาเว้ย
อ่า
เข้าใจไหมกะลานี่ไม่ได้กะลาหงายนะแบบคว่ำกบไว้อะกบกับกำแพงอะ get ใช่ปะ
อ่า อ่า
เออ Welcome to Silent Hill <laughs> Welcome to Silent Hill
อ่า <laughs>
<laughs> มันกบอยู่ใช่ปะ
อ่า
แล้วเขาก็เหมือนเขาได้ยินตลอดเลยเว้ยว่าเป็นเสียงอะไรมันอยู่แบบอยู่ใต้กะลา กูก็ไม่รู้กูก็แบบ
อืม
กูก็กลัวสรุปเลยอ่ะเขาพี่เขาสรุปว่าไอ้สิ่งที่อยู่ใต้กะลาทุกๆ2 ชั่วโมงจะมีเสียงอะไรเกิดขึ้นมานะ ก็คือตุ๊กแกเว้ย
อืม
<laughs> แม่งเข้าอยู่ใต้กะลาทั้งคืนอ่ะแล้วแบบ เอาคือมันก็จะแบบเสียงตุ๊กแกมันจะแบบอ๋อ อ๋อแอะอะไรเงี้ยแต่เสียงพอมันเดิมเสียงมันกบอยู่ใต้กะลามันก็
อืม
โอม อืม มันแบบคือพี่กูหลอนเลยแต่กูไม่รู้เฮียอะไรกูนอนแบบเฮีย ผีตุ๊กแกตุ๊กแกผี
มันจะมาแดกมึงไอ้เหี้ย
กินตับไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะ เออ แล้วมีที่สำคัญกูไม่รู้มีกี่ตัวนะแต่น่าจะมีมากกว่าหนึ่งตัว อืมแต่กูไม่กลัวตุ๊กแกไง
เหี้ยมากกว่าหนึ่งตัว
กูไม่กลัวตุ๊กแกพี่กูไม่กลัวตุ๊กแกพี่เห็นตุ๊กแกแล้วแบบเฮ้ยเชี่ยตุ๊กแกแล้วก็หนีบคอตุ๊กแกตุ๊กแกก็อ้าปากค้างอะ
โอ้โหยังไง
เฮ้ยเชี่ยคนต่างจังหวัดเป็นอย่างนี้จริงๆเออเออเออสมัยก่อนเขาแบบมีเขาประดิษฐ์ที่คล้องคอกิ้งก่าเอาเองเลยนะเว้ยรู้ป่ะ
จริงเหรอ
เออมันเป็นแบบประดิษฐ์จากกิ่งไม้อะกิ่งไม้แล้วก็เอาแบบเถาวัลย์แบบเถาวัลย์จากต้นไม้ยมอะ เออต้นมะยมเออแล้วก็ผูกไว้แล้วก็เจอกิ้งก่าแล้วก็หนีบคอเหมือนหนีบคองูเลยแล้วกิ้งก่าก็แบบอ้าปากค้างเลยทำเหี้ยอะไรเลยกูก็เดินหากินของกูอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาโชว์อู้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 นี่กิ้งก่าเนี่ยอู้อู้เนี่ย
อ่า อ๋อ
แต่ก่อนดุหนานมากเลย ผีตุ๊กแก
อืม
ผีตุ๊กแกใต้กันละ
<laughs>